สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะ กลุ่มโครงสร้างอายุประชากรค่ะ มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวลีเน่อันเซ่บคาสมอส สิบสอง ขอค่ะ
ดิฉันนางสาวอุศนีลมพัฒนา สิบแปด ขอค่ะ
และดิฉันนางสาวปัญญากรทัศนาวิวัฒน์เลขที่ สิบกค่ะ โครงสร้างอายุของประชากรและอัตราส่วนระหว่างเพศนะคะ ประชากรมีการเจริญเติบโตสืบทอดให้กับลูกหลาน สมาชิกในประชากรจะมีอายุแตกต่างกัน โดยจำแนกเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มก่อนเจริญพันธุ์ กลุ่มเจริญพันธุ์ และกลุ่มหลังเจริญพันธุ์นะคะ โดยนำข้อมูลอายุของประชากรมาพิจารณาร่วมกับอัตราส่วนระหว่างเพศ เราจะได้พีระมิดอายุออกมาค่ะ
โครงสร้างอายุของประชากรและอัตราส่วนระหว่างเพศส่งผลต่อการเติบโตของประชากร และสามารถใช้คาดคะเนขนาดของประชากรในอนาคตได้ดังรูปนะคะ ประชากรเติบโตอย่างรวดเร็ว หมายแสดงถึงโครงสร้างอายุของประชากรที่ขนาดของประชากรจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พบโครงสร้างประชากรแบบนี้ได้ในสาธารณรัฐยูกันดาค่ะ ประชากรเติบโตช้าแสดงถึงโครงสร้างอายุของประชากรที่ขนาดของประชากรคงที่หรือเปลี่ยนแปลงน้อยมาก พบในโครงสร้างประชากรนี้ได้ในสาธารณรัฐอเมริกาค่ะ ประชากรไม่มีการเติบโต แสดงถึงโครงสร้างอายุของประชากรที่ขนาดของประชากรจะลดลง พบโครงสร้างประชากรแบบนี้ได้ในญี่ปุ่น ฮังการี หรือสิงคโปร์ค่ะ
ประชากรของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของระบบนิเวศและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ มีความสัมพันธ์กับองค์ประกอบต่างๆในระบบนิเวศ มีคุณค่าและหน้าที่ของตนเอง การคงอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะ มีความสำคัญทั้งต่อระบบนิเวศและต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ การที่ประชากรมนุษย์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดการใช้ทรัพยากรมากขึ้น มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศด้วยนะคะ ดังที่มักเห็นข่าวปัญหาที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มนุษย์จึงควรมีแนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเพื่อการดำรงชีวิตต่อไปค่ะ